ล้อกันถ้าไม่ช่วยเนี่ยเรือจมนะคะมันกำลังจมลงไป
เออ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยโดดลงไป ให้แมวเกาะหลัง
โอ้โห
โอ้ ฮีโร่มากๆ นี่คือภาพน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับก็คือช่วยได้ทั้งคนช่วยได้ทั้งแมว
อ่าสี่ตัว
ปลอดภัยหมดโอ้นี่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 
ซบซบมีซบ
<laughs> น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินนะครับเอาละครับช่วงต่อไปครับดีดียี่สิบห้ากับพี่ดาด้ามารออยู่แล้วครับสวัสดีครับพี่ด้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีออฟแล้วก็คุณแอนด้วยนะคะ เมื่อกี้น่ารักมากเนาะแมวแล้วแบบว่ากลายเป็นคุณทหารกลายเป็นทาสแมวไปเลย เออน่ารักมากค่ะได้เห็นความน่ารักของข่าวเมื่อสักครู่แล้ว เดี๋ยววันนี้มาติดตามสิ่งดีๆกันต่อละกันกับดีดียี่สิบห้านะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมดีดียี่สิบห้านะคะ มีแขกรับเชิญด้วยมาร่วมพูดคุยกันกับลิตานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือเจอลิตาทุกครั้ง พี่ด้าเองก็จะรู้ว่าลิตาพูดถึงเรื่องคุณแม่ตลอด เพราะว่าไม่ใช่ลูกทุกคนนะคะที่จะรู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองต้องแลกอะไรมาบ้างกว่าจะเลี้ยงดูเรามาจนโต
ใช่
ซึ่งถ้าเรื่องของลิตาเองอะทำให้ลูกๆหลายๆคนหันกลับไปมองพฤติกรรม คุณพ่อคุณแม่ในการใช้ชีวิตลิตาก็ถือว่าตัวลิตาสำเร็จละ
ค่ะ อืม
คือลิตาอยากจะบอกว่าตอนเด็กๆบ้านของลิตาไม่มีเงินเลย คือไม่มีแม้แต่ขนาดที่ว่าลิตาไม่เคยมีของเล่น
ค่ะ
การจะได้ตุ๊กตามาสักตัวหนึ่งเนี่ยทุกครั้งที่จะไปหยิบแม่ก็จะพูดเสมอว่าเขาซื้อให้ไม่ได้ และเขาไม่มีตังค์
ค่ะ
และเมื่อหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ แม่ลิตาเขาถึงได้เลือกที่จะทานกาแฟแทนข้าว
อืม
แล้วกาแฟที่แม่ทานจะเป็นกาแฟที่หวานจัดแล้วก็มันจัด
อืม
เพราะความหวานความมันเนี้ยค่ะพอทานเข้าไปปุ๊บมันทำให้แม่อิ่มท้อง
ค่ะ
แล้วก็มีแรงในการทำงานประหยัดค่าข้าวได้หนึ่งมื้อ
ค่ะ
แล้วแม่ลิตาเขาทานแบบเนี้ยติดต่อกันมาตลอด สามสิบ ปีจนพอลิตาอายุมากขึ้น เราทุกคนรู้ดีค่ะว่าการกินกาแฟหวานๆมันๆและติดต่อกันในระยะเวลานานๆแบบเนี้ยจะมีผลอะไรที่ตามมา เพราะฉะนั้นลิตาถึงได้ขอแม่เขาว่าเลิกกินกาแฟได้ไหม
อืม
ซึ่งแม่เขาก็ตอบทันทีเหมือนกันว่าเขาเลิกทานไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบ มันเป็นความสุขของเขา
ค่ะ
ลิตาเลยต้องกลับมานั่งคิดว่าแล้วลิตาต้องทำยังไงถึงจะทำให้แม่ของเราอ่ะยังได้กินของที่เขาชอบ แต่ตัวลิตาเองต้องรู้สึกว่ามีประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นลิตาก็เลยต้องเริ่มศึกษา และพอศึกษาไปอ่ะลิตาก็เลยไปเจอกับกาแฟคอร์ดี้พลัสค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคอร์ดี้พลัสเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือกาแฟของเขาหวานแต่ว่าไม่มีน้ำตาล มันแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญคือมีสารสกัดถั่งเช่าแล้วก็สารสกัดเห็ดหลินจือรวมไปถึงสมุนไพรอีกหลายชนิดอยู่ข้างในด้วย
ค่ะ
ลิตาเลยตัดสินใจว่าให้คุณแม่เปลี่ยนมาลองทาน แก้วแรกที่แม่ลิตาทานเนี่ยเขาบอกเลยว่า อร่อย หอมแล้วไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลย คือเขาอธิบายความหอมว่าหอมมากๆ แล้วพอทานเข้าไปความอร่อยของเขาคือ เขาชอบที่หวานแต่ว่าไม่บาดคอ ยังมีความมันอยู่แต่ว่าไม่เลี่ยน
ค่ะ
พอคุณแม่ลิตาได้ทานของที่เขาชอบอะค่ะเขาก็รู้สึกสดชื่น แล้วเขาก็มีความสุข ซึ่งปัจจุบันนี้แม่ลิตาอายุ หกสิบหก เข้าสู่ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่แม่ลิตาเขาจะตื่นมาทำทุกเช้าเลยก็คือเขาจะตื่นมาเดินออกกำลังกาย คือเดินหน้าบ้านนะคะ เดินช้าบ้างเร็วบ้างสลับกัน แล้วเนี่ยเขาก็จะอุ้มน้องบราวนี่เดินออกกำลังกายไปกับเขาด้วย เขาจะสดชื่นแล้วเขาก็จะดูมีความสุข อย่างเมื่อก่อนนะคะคุณผู้ชมแม่ลิตาจะเป็นเหมือนแม่หลายคนเลยก็คือ เวลาอยากได้อะไร
ค่ะ
เขาจดใส่กระดาษแล้วบอกให้ลูกซื้อกลับมาให้หน่อย ทุกวันนี้แม่ลิตาไปซื้อเอง เดินเลือกเองจ่ายเงินเองเข็นรถเข็นกลับมาเก็บที่รถเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ถือเป็นการออกกำลังกายสำหรับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่แม่ลิตารอ เพราะว่าจะมีเขาเรียกว่าตลาดอยู่หน้าหมู่บ้านหกโมงครึ่งตอนเช้า แกจะออกไปเดินแล้ว แล้วแกก็จะได้เจอเพื่อนพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
ได้เลือกของสดกลับมาทำอาหารเช้าให้ลูกให้สามีทาน
ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยสิ่งที่ลิตาได้กลับมาและสรุปให้คุณผู้ฟังฟังได้เลยก็คือว่าลิตาได้รอยยิ้มของแม่กลับมา แล้วนอกจากแม่ของลิตาแม่เขาก็ให้คุณพ่อทานด้วย ซึ่งพอพ่อลิตาทานเข้าไปเขาบอกเลยว่าโอ้กาแฟอร่อย แล้วกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ลิตาทานกาแฟคอร์ดี้พลัสเป็นประจำ ตอนนี้ถ้ามีญาติญาติมาหาที่บ้าน เขาก็จะฝากกาแฟคอร์ดี้พลัสเนี่ยกลับไปด้วย
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านของลิตาเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีอีกหลายท่านที่มั่นใจและเลือกดื่มกาแฟคอร์ดี้พลัสอย่างอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็มีพี่สุนารีด้วยนะคะ และลิตามาแนะนำกาแฟคอร์ดี้พลัสตรงเนี้ยครบหนึ่งปีพอดี สิ่งที่ลิตาชื่นใจก็คือมีคุณพ่อคุณแม่อีกหลายท่านที่ฟัง ลองเปิดใจและเลือกซื้อกลับไปทาน พวกเขาส่งรูปน่ารักน่ารักแบบนี้พร้อมรอยยิ้มกลับมาและคำว่าขอบคุณลิตาภูมิใจกับสิ่งที่ลิตาได้แนะนำไปและพวกเขาเจอสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบ
ค่ะ
ซึ่งลิตาอยากจะย้ำกับคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านจริงๆนะคะว่าใครก็ตามที่เป็นแบบคุณแม่ของลิตาหรือแม้แต่กระทั่งท่านเป็นคอกาแฟที่กังวลเรื่องน้ำตาลกังวลเรื่องของคอเลสเตอรอลลิตาอยากให้ลองเพราะว่าลิตาจะบอกว่าเซตวันนี้ที่ลิตาเอามาค่ะเป็นเซตที่ได้กระแสตอบรับดีมากเมื่อครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ลิตาขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ลิตาก็เลยจัดมาให้อีกครั้งหนึ่งกาแฟคอร์ดี้พลัสนะคะสามกล่องปกติอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าวันนี้พิเศษมากๆนะคะลดเหลือแค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาลิตาแถมให้ฟรีอีก สอง กล่องนะคะ แล้วก็ยังมีแก้วกาแฟคละสีให้แบบนี้อีกหนึ่งใบ
ค่ะ
ใส่ร้อนได้ใส่เย็นก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีช้อนอยู่ข้างในให้อีกหนึ่งคันแบบนี้จะใส่ซุปก็ได้
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ หก ชิ้นค่ะ ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรศัพท์มาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม นะคะ หรือว่า ไลน์ ค่ะ แอท คอดี้ สามสิบสาม ทั้งหมดนี้ลิตาส่งฟรีนะคะ แล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วย เพราะลิตากล้าพูดว่าลิตาอยากเป็นส่วนหนึ่งจริงๆที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่และลูกทุกคนได้ดูแลคนที่คุณรักที่สุดในราคาที่รบกวนคุณน้อยที่สุด และวันนี้เป็นเซตที่ขายดีที่สุดของกาแฟคอร์ดี้พลัสจริงๆ เพราะว่ากาแฟคอร์ดี้พลัสเนี่ยนะคะ สามกล่องเนี่ยปกติอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าวันนี้ลดราคาพิเศษมากจริงๆค่ะเหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ที่สำคัญ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะที่โทรเข้ามาลิตาแถมให้ฟรีอีก สอง กล่อง และยังมีแก้วกาแฟคละสีให้แบบนี้อีกหนึ่งใบ
ค่ะ
หก ชิ้นในวันนี้มีเฉพาะแค่ในรายการดีดียี่สิบห้าเท่านั้นนะคะ หก ชิ้นราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม นะคะ หรือว่า ไลน์ ค่ะ แอท คอดี้ สามสิบสาม เพราะการดูแลคุณพ่อคุณแม่พี่เราไม่ได้ต้องใช้เงินในราคาที่แพง
ค่ะ อืม ใช่
ทำไมเงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณเอาไปทานบุฟเฟ่หรูๆกับเพื่อนได้
ค่ะ
แล้วทำไมถึงจะเอาเงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี้ยมาดูแลพ่อแม่ที่คุณมีคนเดียวในโลกไม่ได้
ค่ะ
ถ้าลิตาไม่มั่นใจลิตาไม่แนะนำและถ้าไม่ถูกใจซื้อแค่ครั้งเดียวแต่วันนี้คุ้มที่สุดจริงๆนะคะ หก ชิ้นราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์เดียวเท่านั้นเลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ ค่ะ แอท คอดี้ สามสิบสาม ย้ำนะคะว่าทั้งหมดนี้ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็รีบโทรไปได้เลยเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ดื่มกาแฟที่ดีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย ทานอาหารเป็นประจำนะคะ ให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ วันนี้ขอบคุณลิตานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะติดตามดีดียี่สิบห้า ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ